รู้นะครับ อ่ะต่อไปนะครับ6 8 1หลัก10หลักหน่วย8 0และก็2นะครับ นะฮะ8 0และก็2นะครับ สูตรนี้นะครับคือสูตร2ตัวบนนะใครที่เข้ามาใหม่นะครับ <coughs> สวัสดีทั้ง 3,000 คนนะครับ สวัสดีทั้ง 3,000 คนนะครับสูตรนี้คือสูตร2ตัวบนนะอาจารย์เขียนให้แล้วกัน2ตัวบน เผื่อใครที่เข้ามาแล้ว ไม่เข้าใจนะครับว่า ตัวไหนนะครับอาจจะไป ไม่รู้เอาไม่รู้เลย2ตัวบนนะ2ตัวบนนะครับ สูตรนี้คือสูตร2ตัวบนนะครับคือเข้าบนนะครับ โอเคมีขายแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครที่ดูไลฟ์สดเสร็จนะครับไปหาจับจองลอตเตอรี่ไว้แต่ใครที่อยากเอาชัวร์รอนะครับ ใครที่อยากเอาชัวร์รอสูตร3ตัวแล้วไปเทียบสูตรให้อาจารย์เทียบสูตรให้ได้นะครับแต่ถ้าใครรอไม่ไหวนะครับอยากรับโชคไปหาเอาหลังจบไลฟ์สดนี้โอเคไหมนะครับ นะสูตรนี้คือสูตร2ตัวบนนะครับ ทุกคนเข้าใจและรับทราบแล้วนะครับอาจารย์จะจับคู่ให้แล้วนะครับ อาจารย์จะจับคู่บางคนอ่ะใครอยากให้อาจารย์จับคู่ให้คอมเมนต์ว่าจับคู่ขึ้นมาใครอยากให้อาจารย์จับคู่ให้คอมเมนต์ว่าจับคู่ใครไม่อยากให้อาจารย์จับคู่ให้อยากเอาแค่นี้ โอเคอาจารย์ไม่ว่านะครับอยากให้อาจารย์จับคู่ให้พิมพ์ว่าจับคู่แต่ถ้าใครอยากได้แค่นี้พอก็จับคู่เอาเองนะครับแต่ว่าอาจารย์ให้มาแค่นี้แต่ถ้าใครอยากให้อาจารย์จับคู่ให้ ใครอยากให้อาจารย์จับคู่ให้ก็บอกว่าจับคู่พิมพ์มาว่าจับคู่นะครับอาจารย์จะจับคู่ให้นะครับ มาจับคู่นะครับ จับคู่นะครับ จับคู่นะครับ จับคู่ได้ หลังจากที่ดูสถิติมาแล้วอาจารย์จะไปดูว่าตัวเลขที่จับคู่จะประมาณเท่าไหร่นะครับโอเคไหมครับใครที่ยังไม่แชร์ให้อาจารย์ใครที่ยังไม่แชร์ให้อาจารย์ขอคนละ1ไลค์1แชร์โอเคไหมอาจารย์ขอแค่คนละ1ไลค์1แชร์แล้ว คอมเมนต์ให้อาจารย์ว่าแชร์แล้วนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์ตอนนี้คนดูอยู่ที่ 3,000 คนนะครับยอดแชร์อยู่ที่700นะครับ ตัวแรกนะครับของสูตรเมื่อวันที่1ตัวแรกของสูตรวันที่1มีนาคมนี้นะครับตัวแรกที่เปิดประเด็นมาได้ก็คือ68นะครับ ตัวแรกที่คอมเมนต์เข้ามาได้ก็คือ ตัวแรกที่จับคู่มาได้คือ68ของงวดวันที่1มีนาคมนี้นะครับ โอเคนะครับ68เป็นเลขในใจใครหรือเปล่านะครับพิมพ์ลงมา บางคนอาจจะดูเยอะนะครับเพราะว่าอาจารย์เขียนตัวใหม่นะครับ มานะครับ ตัวต่อไปนะครับเพราะว่ามันดึกแล้วนะครับอาจารย์ก็อยากให้ทุกคนพักผ่อนนะครับอาจารย์ก็ รีบให้อยู่นะครับใจเย็นนะฮะ นี่นะครับ ตัวต่อไปนะครับ หากใครที่เข้ามาใหม่นะครับสวัสดีด้วยนะครับสูตรนี้เป็นสูตร2ตัวบน สูตรนี้เป็นสูตร2ตัวบนนะครับชอบค่ะ68นะครับอ่ะใครที่มีเลขตัวอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับใครที่แชร์นะครับขอบคุณมากนะครับขอให้ได้รับโชคเมื่อวันที่1มีนาใครที่แชร์แล้วขอให้ได้รับโชควันที่1มีนาที่จะถึงนี้รับโชคใหญ่นะครับจับลอตเตอรี่ให้โดนโอเคไหมนะครับ ตามตลอดเลยค่ะ068นะครับสูตร3ตัวอาจารย์ไม่เสร็จนะครับ สูตร3ตัวอาจารย์ยังไม่เสร็จนะครับถ้าสูตร3ตัวเสร็จอาจารย์เทียบสูตรให้เลยนะครับว่าสูตร2ตัวบนนี้จะไปชนตัวไหนนะครับจะไปชนตัวไหนนะครับโอเคไหมนะครับนะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับทั้ง 3,300 คนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับใครที่อยู่ในไลฟ์นี้อาจารย์บอกเลยว่าโชคดีนะครับใครที่อยู่ในไลฟ์นี้นะครับเพราะว่า อาจารย์จะลบไลฟ์ทิ้งโอเคไหมครับตามเพจไว้นะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจอาจารย์ไว้นะครับโอเคไหม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจอาจารย์ไว้นะครับ ติดตามเพจไว้เพราะอาจารย์จะมีสูตร3ตัวตรงนะครับอาจารย์จะ มีสูตร3ตัวตรงให้นะครับอาจารย์จะไลฟ์แทบทุกวันนะครับโอเคไหมนะครับ ชอบค่ะ68เพราะเป็นเลขห้องนะครับ2ตัวล่างไม่มีหรอคะ2ตัวล่างมีนะครับแต่ว่าอาจารย์จะให้เป็นวันหน้านะครับเอาทีละสูตรไปก่อนสูตรนี้เป็นสูตร2ตัวบนนะครับผมชอบ261เอ้ย216ปี63ออก67ปีที่แล้วบนนะครับ งวดนี้อาจจะมา88 80 82มาแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกนะครับว่าควรเน้นตัวไหนนะครับเพราะว่าอาจารย์จะเทียบสูตรให้โอเคไหมนะครับอาจารย์จะเทียบสูตรให้นะครับ เพิ่งดูครั้งแรกค่ะไลฟ์สดให้แต่อาจารย์603ตรงๆนะครับขอบคุณมากนะครับใครที่คอมเมนต์ตรงนี้นะครับ603นะครับงวดที่แล้วนะครับตรงๆนะครับงวดนี้มาดู ถูกสิคะครั้งแรก39นะครับขอบคุณมากนะครับเครดิตนะครับตามอาจารย์ได้39นะครับ 62นะครับคนชอบ62ก็มีนะครับอ่ะวันนี้ดึกแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะมา บางคนงวดที่แล้วนะครับบอกอาจารย์ว่า อาจารย์หนูอยากตามมากเลย39แต่เป็นเลขดังเลขปิดลับนะครับเลขปิดลับเลขดังนะครับโอเคนะครับอาจารย์เข้าใจนะครับว่าเลขดังเลขปิดลับ ก็เราก็จะหาไม่ได้นะครับเราจับจองไม่ได้นะครับกดที่ลิงก์ที่อาจารย์ปักหมุดไว้นะครับกดลิงก์ที่อาจารย์ปักหมุดไว้นะครับเขาไม่อั้นนะครับเขารับทุกตัวครับหมดปัญหาเลขปิดลับโอเคไหมหมดปัญหาเลขปิดลับนะครับเขาไม่มีอั้นนะครับเขารับทุกตัวนะครับโอเคไหมครับเขารับ ถูก3ตัวตรงค่ะ603สูตร3ตัวนี่ไงสูตร3ตัว ได้3ตัวงวดที่แล้วค่ะโอ้โหสุดยอดมากค่ะดูครั้งแรกชอบค่ะ608ค่ะเข้าดูครั้งแรกนะครับโอ้โหงวดแสดงว่างวดที่แล้วเนี่ยมีคนตามเยอะอยู่นะครับ603เนี่ยได้603เยอะเยอะเหมือนกันนะฮะอาจารย์ก็ยินดีด้วยนะครับใครที่ได้ไปนะครับ <coughs> นี่เลยนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์เน้นผิดตัวครับเสียใจมาก409 609จริงๆนะครับอาจารย์ขออภัยด้วยจริงๆนะครับอาจารย์เน้นผิดตัวนะครับอาจารย์เน้นผิดตัวจริงๆนะครับอาจารย์เน้นผิดตัวจริงๆนะครับนะครับบางคนนะครับซื้อ39ไม่ได้นะครับซื้อทุกตัวที่ให้ค่ะ3ตัว2ตัวล่างบนสุดยอดนะครับ งวดนี้0ยังมาอีกเปล่าคะนะครับงวดนี้นะครับต้องรอดูนะว่าเลขวิ่งบนล่างจะ เลขวิ่งบนล่างจะเป็นยังไงนะครับต้องไปเทียบดูอีกทีของผมในงวดที่แล้ว603 03 39ไม่อั้นของผมด้วยได้เต็มๆครับอั้นแต่อั้นแค่93นะครับสุดยอดนะครับดีมากนะครับยินดีด้วยนะครับบอกเลยว่าปังโอนไวสุดๆนะครับนะโอเคต่อมานะครับ อาจารย์ชอบเน้น68นะครับ ไปนะครับโอเคอาจารย์จะลงแล้วนะครับอาจารย์จะให้แคปแล้วนะครับรอบนี้นะครับอย่าลืมเพจไว้นะครับ นะครับ อาจารย์20ไม่เอาเหรอคะ20 20อะไร มาสวัสดีครับงวดที่แล้วตรงๆเลยค่ะ3ตัวตรงๆสวัสดีครับเพิ่งเข้าดูอาจารย์ครั้งแรกสวัสดีครับนะครับ นะฮะครับนะฮะลิงก์ที่อาจารย์ปักหมุดไว้คลิกเข้าไปแล้วกดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ นะฮะใครแคปแล้วพิมพ์1ให้หน่อยเร็ว ใครแคปแล้วพิมพ์1ให้อาจารย์หน่อยอาจารย์จะได้รู้นะฮะ ใครอาจารย์จะได้รู้นะครับ ใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้อาจารย์หน่อย สวัสดีครับผมเพิ่งดูครั้งแรกครับเพิ่งดูครั้งแรกใช้วิจารณญาณนะครับกดติดตามและกดไลค์เพจไว้ก่อนกดติดตามแล้วกดไลค์เพจไว้ก่อนนะครับจะได้รู้นะครับว่าอาจารย์มีอะไรบ้างนะครับ สูตรนี้สูตร2ตัวบนโอเคไหม นะครับ ใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้อาจารย์ใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้อาจารย์นะครับกดติดตามไว้โอเคไหมนะครับ กดติดตามไว้นะครับกดติดตามเพจไว้นะครับโอเคไหมนะ